สวัสดีครับกลับพบกับรายการ Notebook IT มีเรื่องคุยกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมนะครับ AdminPong ที่ในคลิปนี้นะครับ อยากจะมาแนะนำนะครับ มาชวนคุยกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ ที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมานะครับ ระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายรุ่น หลากหลายแบรนด์ หรือว่าหลากหลายประเภทการใช้งานนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็น Lenovo LOQ 15 นะครับ ที่ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มของ Gaming Notebook ที่ราคาคุ้มค่านะครับ น่าซื้อเลย ได้ตัวสเปคใหม่นะครับ เป็น AMD Ryzen 5 220 ผมเปิดผิดอัน อันนี้ การ์ดจอเป็น RTX 5050 ได้แรม 16 GB SSD 512 GB หน้าจอเป็น Sizing 15.6 นิ้ว Panel เป็น IPS เกรดสูง Refresh Rate 144 Hz นะครับ แล้วก็ขอบเขตสี sRGB 100% ประกัน 2 ปี On Site นะครับ เรียกว่าถ้าใครมองหาโน้ตบุ๊กเอาไปเล่นเกม เอาไปทำงาน เอาไปเรียนหนังสือ ก็ถือว่าน่าซื้อเลยกับราคา 32,910 บาท ก็เรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มเริ่มต้นก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าได้ความสดใหม่ของตัวสเปค ทั้ง CPU รุ่นใหม่ การ์ดจอเบอร์ใหม่ แม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้น แต่ก็เล่นเกมได้ลื่นไหลแน่นอนนะครับ จากเรื่องของตัวเทคโนโลยีใหม่ๆ ร้อนน้อยแบตนานนะ อันนี้คือคาดการณ์เอาไว้นะครับ ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ แล้วก็ชวนพูดชวนคุยกันหน่อยก็แล้วกันเนาะ โอเค ก็เรียกว่าช่วงนี้โน้ตบุ๊กเองเนี่ยก็จะมีรุ่นราคาถูกคุ้มเนี่ยทยอยอัปเดตมาเรื่อยๆ เป็นเรื่องปกตินะครับ ช่วงต้นปีเนี่ยมันจะเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่ม High End Premium เลย ราคาเป็นแสน ช่วงกลางๆปีเนี่ยก็จะมีในกลุ่มของแบบ Mid to High มาเติม แล้วก็ช่วง Q สุดท้ายของปีเนี่ยก็จะมีโน้ตบุ๊กในกลุ่มแบบคุ้มค่า แล้วก็ดูสเปคได้ใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งแต่ละแบรนด์ก็จะทยอยอัปเดตมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็จะเป็น Lenovo LOQ 15 ก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีอยู่แล้วแหละ เป็นตัว Ryzen 7 นะครับ การ์ดจอเป็น RTX 5050 ราคา 34990 จริงๆ ส่วนต่าง อันนี้พูดถึงตัวราคาเปิดตัวนะ ณ ตอนนี้อาจจะมีลดราคาแล้ว ค่อยว่ากัน ราคาต่างกันเนี่ย 2,000 บาท ถ้าถามผมอ่ะ จริงๆเนี่ย จริงๆนะ เอาจริงๆ เพื่อนกันแนะนำกันนะครับ กับส่วนต่าง 2,000 บาทเนี่ย ใจผมเนี่ยเชียร์ให้ซื้อเป็น Ryzen 7 ไปเลยนะ แม้ว่า Ryzen 5 จะถูกกว่า แต่จากตัว Core ตัว Thread เนี่ยนะครับ มันมากกว่าอีก step หนึ่ง ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเพิ่มตังค์ได้ 2,000 บาท จาก 32990 ไป 34990 ก็ไปซื้อตัวนั้นก็ได้ แต่นี่เผื่อว่าถ้าใครเนี่ยมีงบแบบไม่สามารถแล้วที่จะขยับได้จริงๆ ก็รับจบที่ตัว Ryzen 5 การ์ดจอ 5050 ก็ได้นะครับ เพราะว่าที่เหลือเรื่องของ RAM ตัว Storage SSD นะครับ หน้าจอ การรับประกันอะไรพวกนี้มันเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ถ้าให้พูดตามตรงคือถ้าเล่นเกมอะ เล่นเกมอย่างเดียวนะ อาจจะไม่รู้สึกได้ซ้ำ เพราะว่าจริงๆแล้วตัว Ryzen 5 ก็เพียงพอแหละในการขับเคลื่อนในการประมวลผลในส่วนตัว CPU นะครับ เว้นแต่ว่าบางเกมจริงที่โหลด CPU หนักๆ หรือว่าถ้าเราเน้นการทำงานที่เน้น CPU เนี่ย แน่นอนว่าถ้าเป็นตัว Ryzen 7 ก็จะแรงกว่าอีก step หนึ่งนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยตัว Ryzen 5 เนี่ยเขาเรียกว่าเพิ่งจะมี SKU นี้ออกมา เพิ่งจะมี variant นี้ออกมานะครับ ตอนแรกเนี่ยเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยจะมีเฉพาะตัว Ryzen 7 เท่านั้นนะครับ คราวนี้นี่คือตัวหน้าร้านกันละกัน อันนี้เป็นร้าน JB นะครับ เขาถ่ายเครื่องจริงมาเลย ก็จะมีแบชเรียบร้อยแหละว่าเป็น Ryzen 5 นู่นนี่นั่นเนาะ มีการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX นะครับ หน้าตาสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ หน้าตาก็เป็น Lenovo LOQ ยุคใหม่ คือมันมีกลิ่นของ Legion พอสมควรนะ ถ้าแบบแซวกันนะ นี่มันคือ Legion 3 ชัดๆเลย มันจะมี Legion 5 Legion 7 แล้วก็ Legion 9 เนาะ อันนี้แบบ feel แบบ Legion 3 อ่ะนะ แต่มันคือ LOQ ก็แหละที่เขาแยกออกมาทำตลาดในกลุ่มของตัวเกม Gaming Entry นะครับ ดีไซน์ดูดี มันดูไม่ gaming จ๋าจนเกินไปนัก ตัวเครื่องเป็นวัสดุพลาสติกก็จริง แต่ก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับ มีโลโก้ LOQ มีโลโก้เป็น Lenovo อยู่เป็นแบบลักษณะ badge นะครับ คีย์บอร์ดก็เป็นไฟ RGB สวยงามเลย เขาจัดเต็มนะ ถ้าตามข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็คือได้ RGB 24 โซน เฮ้ย ถือว่าให้มาเยอะ แล้วก็ตัวเครื่องเองเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ 2.4 กิโลกรัม ความบางสุดเนี่ยอยู่ที่ 21.9 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าไม่หนาจนเกินไปนักใช้คำนี้ พอร์ตเชื่อมต่อก็ถือว่าครบครันประมาณหนึ่งนะครับ ด้านซ้ายบอกก่อน เขาจะเป็นการไม่ใส่พวก controller ไว้เลยนะ จะไปกองที่ด้านขวาของตัวเครื่องเป็นหลักนะครับ พวกพอร์ต USB Type C Type A แล้วก็ด้านหลังก็จะมีพอร์ตเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูอีกภาพดีกว่า มันจะชัดกว่านี้นะครับ หน้าตาก็เป็นโน้ตบุ๊กขอบหน้าจอบาง 15.6 นิ้ว แต่จะเห็นว่าขอบด้านล่างเนี่ยจะมีความหนาอยู่ เข้าใจว่าไม่แน่อนาคตอาจจะใช้โมเดลนี้อยู่นะครับ แต่ว่ามีการขยายข้างล่างออกมา ก็กลายเป็นล็อก 16 แล้ว ก็เป็นเรื่องของอนาคตกันแล้วกันเนาะมีเว็บแคมความละเอียดเนี่ยเหนือชั้นกว่าชาวบ้านเขานะ คือคนอื่นเนี่ยให้มาเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มราคานี้เนาะ 30,000 กว่าบาทเนี่ย ให้มาเป็น HD ก็มีนะครับ แต่ว่าตัวนี้ตามสเปคให้เป็น Full HD แล้วก็ผมขอพาไปดูตัว spec sheet อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ จะเห็นว่าเขาให้ตัวการ์ดจอเนี่ยมาเป็น 5050 และให้ค่า TGP เนี่ยอยู่ที่ 100 วัตต์ อ๋อ สำคัญนะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กในกลุ่มเนี่ยบางทีบางแบรนด์ก็แล้วกันนะครับ เขาอาจจะให้ เรียกว่าให้ค่า TGP ในการอัดไฟลงการ์ดจอเนี่ยมาไม่สูงขนาด 100 วัตต์ เพราะว่าเขามีข้อจำกัดอยู่ แต่ว่าของ Lenovo เนี่ยเขาใช้ Legion Cool Front Hyper แหละที่ถูกไหมล่ะหมายความว่าเขาใช้เทคโนโลยีร่วมกันกับตัว Legion นะครับทำให้เรื่องของการระบายอากาศเนี่ยดีกว่าเดิมพัดลมก็ทำงานได้เงียบลง แล้วก็ส่งผลให้การ์ดจอเบอร์เดียวกัน เหมือนว่า RTX 5050 เหมือนกัน แต่ว่าสามารถอัดไฟถึง 100 วัตต์นะครับสเปคอื่นๆสำคัญนะ แรมให้มาเลยขนาด 16 GB 1 ตัว โอ้นี้แรมแพงเลยเนาะ แล้วก็สามารถอัพเพิ่มได้นะครับ เป็นขนาด 32 GB แล้วก็ว่างอยู่อีก1สล็อตเลยแหละ SSD มี 2 สล็อต ให้มาแล้ว 512 GB เราเองก็สามารถซื้อ SSD อีก1 TB เนี่ยมาใส่เลยตัวหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องถอดของเดิมออกนะครับ อ๋อ ผมขออนุญาตอัปเดตนิดนึง เมื่อกี้พูดผิดขออภัย เว็บแคม เด่นกว่าชาวบ้านเขากว่านั้นอีก 5 ล้านพิกเซล คนอื่นให้ HD ให้ Full HD ตัวนี้ให้ 5 ล้านพิกเซลนะครับโคตรขิงคือถ้าเป็น HD ก็คือ 1 ล้าน ถ้าเป็น Full HD ก็คือ 2 ล้าน แต่ตัวนี้ให้ 5 ล้านนะครับ ลำโพงก็เป็นแบบ 2 วัตต์ 2 ตัว แต่ว่ามีการ Optimize โดย Nahimic Audio นะครับ เสียงดีประมาณนึงแหละนะ แบตเตอรี่ 60 วัตต์อาวก้อนไม่ได้ใหญ่มากนัก แต่ก็ถือว่ากลางๆกันแล้วกัน อะแดปเตอร์เป็นแบบ 170 วัตต์นะครับ แบบเป็นแบบ slim แบบบางด้วย แล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังเป็นโน้ตบุ๊ก ที่ อยู่ในตระกูลของตัว Legion นั่นแหละ พูดกันตามตรง เพราะว่าเขามี Special Feature นะครับ อย่างตัว AI Chip LA1 ซึ่ง มันทำหน้าที่ในการเป็นตัวกลางคุยกันระหว่าง CPU การ์ดจอ ระบบความร้อนหรืออื่นๆนะครับทำให้ในการใช้งานจริงๆเนี่ย มีความเสถียรภาพสูง อย่างเช่นบทที่จะแรงก็แรงได้ดีบทที่จะไปพลังงานก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ หน้าจอบอกแล้วเนาะนะครับ ก็ความสว่าง 300 นิชนะครับ ก็ถือว่าสว่างเพียงพอกับการใช้งานในบ้านแหละ ในที่ร่มนะครับ ไฟคีย์บอร์ด 24 โซน อันนี้ก็ถือว่า ในกลุ่มโน้ตบุ๊ก gaming ราคาใกล้ๆกันนะ ให้มามากกว่าชาวบ้านเขา ความหนักความบางนะครับ สีสันชื่อว่า Luna Grey ออกสีเทาๆนะครับ วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ อื่นๆนะ Wi-Fi 6AX Bluetooth 5.3 นะครับ แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อนี่เลย เป็นพอร์ต USB Type A 2.2 3 ช่องนะครับ Type C 3.2 1 ช่อง Full Function สามารถชาร์จ PD ได้1วัตต์นะครับ ต่อจอแยกได้ผ่านตัว DisplayPort 1.4 นะครับ มี HDMI มีต่อไฟไม้นะครับ มี LAN RJ45 แล้วก็ Power Connector แบบ สี่เหลี่ยม ประกัน 2 ปี Premium Care ก็คือ On Site นั่นแหละ ครับ โดยรวมก็ประมาณนี้กับตัวสเปค คราวนี้ตัวราคา 32ก็90 นี่เป็นอีกเว็บหนึ่งชื่อว่า IT Store Online นะครับ 32ก็90 ราคาถือว่าดีนะครับ แต่ ผมย้ำอีกรอบหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆ มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย ตัว Ryzen 7 250 ที่เป็น CPU แรงกว่า การ์ดจอเบอร์เดียวกันที่เหลือเหมือนกันหมดเลย ราคามันเนี่ยนะครับ อย่างร้านบานาน่ากันแล้วกันเนาะ 33990 ต่างกัน 1,000 บาท Advice ล่ะ เช่นเดียวกัน Ryzen 7 การ์ดจอ 5050 ต่างกัน 1,000 บาท แล้วก็บางร้านเองเนี่ยเขาก็จะมีโค้ดส่วนลดใช่ไหมล่ะ อ๋อ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ต้องคิดเยอะนะ ถ้าเราทำการบ้านมาดี เรารู้ว่าในตลาดมีตัวเลือกอะไรบ้าง แล้วเราก็เลือกให้มันเหมาะกับงบของเรา ถ้าถามผม ซื้อตัว Ryzen 7 250 การ์ดจอ RTX 5050 จะดีกว่านะครับ จะดีกว่าจริงๆ เพราะว่าในแง่ของความแรง แรงกว่าอยู่แล้ว โอเคแหละ แม้ว่าเราบางทีเนี่ย อาจจะใช้ไม่ถึงแบบเหมือนแบบเราเปิดเครื่องมา สมมุติเปิดเครื่องมา 5 ชั่วโมง เราอาจจะใช้ CPU full load เนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงนั่นแหละ อย่างมากนะ อย่างมาก อันนี้อนุมานให้ฟังกัน แต่กับการจ่ายเงินเพิ่ม 1,000 บาท ณ วันนี้ราคานี้ ถือว่าโอเค แล้วก็ถ้าใครมีโค้ดส่วนลดได้ของแถมอะไรเงี้ย โอ้โห อย่างคุ้มอ่ะเนี่ย ลองใช้โค้ดดูนะครับ Advice ก็มีโค้ดส่วนลด Banana ก็เหมือนจะมีโค้ดส่วนลดนะ นี่ไง เนี่ยโค้ดส่วนลดนู่นนี่นั่นนะครับ นี่ปะโค้ดนี้ปะขอดูหน่อย 30,000 บาท เนี่ย ลดเท่าไหร่ เท่าไหร่วะ หมดแล้วเหรอ ลด 2,000 บาท discount อู้ดุเดือด ดุเดือด นะ ผมมองว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะซื้อโน้ตบุ๊กอยู่แล้วในช่วงนี้ กับกลุ่มราคาประมาณเนี้ย อย่าได้รอซื้อปีหน้า เพราะว่าปีหน้าเนี่ย ถ้าเป็นล็อตใหม่มา ราคาแรมมันเพิ่มขึ้นนะครับ ราคาอาจจะเพิ่มขึ้นได้ ยกตัวอย่างอย่างตัวที่เราคุยกันเนาะ32990 นะ สมมุตินะ ขออนุญาต มันยังไม่ใช่ตัวเลขที่มันเที่ยงตรงหรอกนะ แต่ผมคาดการณ์กันแล้วกัน ถ้าผิดพลาดขออภัยด้วย ในสเปคเนี่ยที่ผมเล่ามาให้ฟังกันนะครับ 32990 อาจจะขยับเป็น 35 ก็ได้ 35990จริงๆ อันนี้ซีเรียส บอกแบบเพื่อนกันเลยว่า ถ้าคุณณวันนี้คุณมีงบแล้วอ่ะ คุณซื้อได้เลย คุณไม่ต้องรอปีหน้า อย่ารอ เพราะว่ามันไม่แน่ไม่นอนว่ามันจะราคาเพิ่มขึ้น แล้วก็ถ้าใครนะครับ สามารถซื้อแบบใส่โค้ดส่วนลดได้อะไรเนี่ย ไปซื้อตัว Ryzen 7 ไปเลย ราคาต่างกัน 1,000 บาท คุ้มกว่านะครับ อันนี้แนะนำกันเนาะ มันไม่ใช่ว่าดูแล้วสเปคกระดาษมันต่างเท่าไหร่ อีกเบอร์นึงอ่ะ บางคนอาจจะแบบไม่ได้ซื้อของพวกนี้บ่อยๆ แต่ผมบอกเลยว่า ณวันนี้อ่ะ ส่วนต่าง 1,000 บาท คุ้มค่าที่ซื้อตัว Ryzen 7 แต่สมมุตินะ สมมุติคุณซื้อตัว Ryzen 5 ตัวนี้ที่ผมนำมาแนะนำกันเนี่ย แล้วไปได้โค้ดส่วนลดนู่นนี่นั่นบลาบลาว่าไป อาจจะเหลือสมมุตินะ เหลือ 30,000 ถ้วน อันเนี้ยส่วนต่างเยอะหน่อย ส่วนต่างเท่าไหร่ สมมติ 30,000 ถ้วน สมมตินะ 30,000 ถ้วน กับ 33 ก็ 90 อ่ะ ส่วนต่าง 3,900 อันนี้ค่อยน่าลุ้นหน่อยว่า โอเค ซื้อตัว Ryzen 5 ก็ดูเหมาะสม แต่ตัวเนี้ย ณ วันเนี้ยราคากลางแล้วกัน ต่างกัน1,000 เดียวนะครับ โอเคสำหรับแล้ววันนี้วิดีโอคลิปนี้สิ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามด้วย ไปก่อนครับ สวัสดีครับ